อ่ะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆเจบอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นะวันนี้มาร่วมงานกับอิเซมิยาเกะค่ะเป็นไง
กับทางไอเซมิยาเกะ
ครับผม
บ้าง หนุ่มๆ taste สไตล์ของเราเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ในการเลือกน้ำหอมถูกไหม
เออใช่เกมน้ำหอม
คือผมก็ชอบน้ำหอมที่มีความแบบสปอร์ตหน่อยแล้วมีความ woody มีความธรรมชาติหน่อยอะไรเงี้ยก็เฮ้ยวันนี้ผมก็ฉีดตัวนี้มาด้วยเหมือนกันก็คือเอ่อ
เออ
เออ Issey Miyake เออโอ้โหก็ก็จะมีความแบบให้ความแบบ sea life ร่างกายหน่อยมีความแบบ
อืม
sporty พอสมควร
เออ พี่กิ๊กพี่ไปชอบแนว sporty สำหรับกลิ่นน้ำหอมนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าผมเป็นคนแบบชอบไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เอออ่ะพี่นิวล่ะพี่นิวล่ะชอบแนวไหน
คือส่วนตัวผมชอบอะไรที่มันมีความสดชื่นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าคือคือผมอะเอ่อชอบน้ำหอมที่มันมีความแบบ storytelling หรือมันมีคอนเซปต์ของมันอะไรอย่างงี้ที่เกี่ยวกับเรื่องแบบอ่า sustain อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็จะมีความเกี่ยวกับการ sustain อะไรเงี้ยที่มันแบบมีเกี่ยวกับเรื่องของไม้หรือว่าตัวขวดที่มันไม่มีพลาสติกหรืออะไรผสมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้อืม
แต่กลิ่นคือจะชอบที่แบบมันมีรายละเอียดของของเรื่องราวมันนิดนึง
สด ใช่ครับจะชอบสดชื่นใช่สดชื่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่าเวลาเราฉีดแล้วเรารู้สึกแบบ fresh อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่ะเลออนเลออน
ก็ส่วนตัวชอบกลิ่น woody อะไรก็ได้ที่มันติด woody นิดนึงซึ่งเอ่อส่วนมากผมจะเลือกน้ำหอมจากความฉีดแล้วเห็นภาพอะไรบางอย่างหรือว่าเห็น
เออ อืม
story อะไรบางอย่าง ซึ่งเอ่อ L'Eau d'Issey Eau de Parfum Intense ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่พอฉีดแล้วผมรู้สึกถึง เหมือนยืนอยู่กลางป่าไม้ที่แบบว่ามีไอน้ำแล้วก็มีแสงแดดปรอยๆอะไรเงี้ยมันมันเป็นกลิ่นที่สดชื่น แล้วก็ส่วนตัวชอบน้ำหอมนี้มากเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่ คือผมไม่ค่อยชอบพกระหว่างวันแล้วมันเป็นน้ำหอมที่ฉีดที
เอ อ
อืม
ก็คือทน
ทีเดียวอยู่ยาวเลย
อยู่ทนติดทนอืม
จริง intense
อ่ะเจละลูก
อ่ะพี่เจล่ะลูก
จริงๆผมชอบเหมือนเลออนเลยชอบที่เหมือนประวัติมากกว่าครับของตัวน้ำหอมเลยครับเหมือนมันจะเป็นกลิ่นที่ ได้แรงบันดาลใจมาจากการดำน้ำไปใต้ทะเลเลยแล้วก็จินตนาการเห็นภาพเห็นกลิ่นว่าใต้ทะเลมันควรต้องเป็นกลิ่นแบบเนี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออชอบตัวประวัติแล้วก็ history ของตัวน้ำหอมตัวนี้เหมือนกันครับ
อืม
ถ้ามันตัวนี้มันมีความแบบ sustainable ด้วยครับ
อืม
อือฮึ
ทั้งการผลิตแล้วก็เอ่อตัว
ใช่
ฉลากผลิตภัณฑ์อะไรหมดเลยก็จะมีความแบบใช้เป็นไม้เป็นรีไซเคิล
อ่าฮะมัน เออ
ขวดก็รีไซเคิลนะครับทั้งเอ่อ
โอ้
Baume Pearl แล้วก็ Eau de Parfum Intense ทั้งสองตัวเลย
ใช่
มันมีความรักโลกอยู่
ซึ่งขวด ใช่ครับซึ่งขวดตัวเนี้ยตัวตัวไม้เนี่ยครับก็คือเป็นไม้แท้นะแล้วก็เอ่อตัวหัวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไม้ที่ลายไม่เหมือนกันคือหมายถึงว่าแทบจะมีแบบอันเดียวบนโลกเลยอะไรเงี้ยเป็นลายแบบแล้วแต่อันเลยใช่ครับ
รีไซเคิลด้วย
แต่น้องเป็นของสะสมได้สิ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นของสะสมได้อะไรเงี้ย
เวลาไปงานแต่ละแต่ละครั้งมันเลือกน้ำหอมกลิ่นเหมือนกันไหมหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนกลิ่น
สำหรับผมผมว่าไม่เหมือน
อ่า
อ่า
แล้วแต่ว่าสมมติถ้างานกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสดชื่นสดชื่นหน่อยมีความแบบว่าผู้คนที่ได้เข้ามาจะรู้สึกว่าโอเคสดชื่นสบายๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เทียบกับอากาศที่เมืองไทยด้วยนะเมืองไทยก็มีอากาศร้อนอะไรเงี้ยการฉีดอะไรที่มันแบบอบๆมากๆอาจจะไม่ดีสำหรับกลางวันอะไรเงี้ยแต่ส่วนกลางคืนเวลาเราไปเราอาจจะได้ได้แบบอะไรที่มันแรงขึ้นเอ่อ intense ขึ้นอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าเหมาะสมกับบรรยากาศอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกงานก็จะเปลี่ยน character ไป
เปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยน
ใช่ครับ
ตลอด
แล้วแต่ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนเป็นหนุ่มแบบไหนในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตามชุดด้วย
ตามชุดด้วยอะไรตามไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าตามจุดด้วยเออตามรูปแบบรูปแบบงานด้วย
ใช่ครับ
ฝากนะฝากงาน
ฝากฝากถึง
เดซีมี
วันนี้
ครับผม
ฝากมา
ฝากงาน
ฝาก
มา
ครับ
ฝากงาน
ฟังงาน
ผมก็ฝากงานเอ่อช่างมิยาเกะครับ
เออ เออ
ก็จะมีตัวเป็นเอ่อ Pour Homme Eau นะ Pure Parfum ครับผมแล้วก็ Eau de Parfum Intense นะครับผมสองตัวนี้เป็นสองตัวใหม่
ครับผม
แล้วก็อ่าสร้าง inspire ความแบบรักโลกขึ้นมาด้วย ก็มีความแบบ
Sustain ใช่ครับ
sustainable แล้วก็มีอ่าการร่วมมือกับทีมวิจัยใต้น้ำด้วยว่าจะทำยังไงให้แบบเป็นน้ำหอมที่มีความแบบ ให้คุณค่ากับธรรมชาติ แล้วก็ดึงความสดชื่นของธรรมชาติมาใช้โดยที่ไม่ทำลายโลกครับผมก็ฝากด้วยครับ
ใช่ ฝากไว้ด้วยครับทุกคน
อ่ะช่วงนี้ออกงานฮอตกันมาก
เออ
คิวเยอะเวอร์มีเวลาพักผ่อนกันบ้างหรือเปล่า แต่ละคนอ่ะคุณไป
อ่า ผมยังพักไม่ได้แต่ตอนนี้ก็กำลังแบบ
ใช่
ฝึกซ้อมแฟนมีตครับผมก็
เออ
อืม
อยากทำให้ดีที่สุดก็ต้องฝึกซ้อมเยอะหน่อย
มัน มันพักไม่ได้เลยทั้งหมดสี่คนเป็นไงบ้างนิว
ยังพักไม่ได้
ก็ก็ดีครับจริงๆก็ดีใจนะที่ที่งานเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่พี่ไปพูดเลยนะว่ายังพักไม่ได้อะมันมีมันมีสิ่งที่มันต้องทำอะไรเงี้ยต้องให้แบบให้ให้มันตามมาตรฐานที่เราเคยเคยทำไว้อะไรเงี้ยอืม
เลออน เรื่องเป็นไงบ้าง
ก็ ตารางช่วงนี้มันก็แน่นแหละครับ เรามีทั้งงานแล้วก็ซ้อมแฟนมีตมีโปรเจกต์อื่นๆ
อืม
อีกที่อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ตั้งใจกันมากครับสำหรับการซ้อมแฟนมีตก็ฝากด้วยนะครับ กดบัตรวันที่ สาม มิถุนาแล้วก็แฟนมีตของเราวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ครับผม
พี่เจแล้วจ้า
ก็เหมือนที่ทุกคนพูดไปเลยครับ เหมือนกับว่าพอกระแสตอบรับ GELBOYS ซีซั่นแรกมันดีมากอะไรเงี้ย
อ่า
พี่บอสก็เลยเหมือนว่ามีโปรเจกต์อื่นๆ ที่ตามมาอีกเยอะแยะมากมายที่อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรก็ กำลังซุ่มทำกันอยู่ ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มีแฟนมีตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆในเดือนหน้าครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับ
โฟกัสที่แฟนมีตบ้างตอนนี้
ใช่
ใช่
ไปถึงไหนแล้วพี่เจ
ตอนนี้อะครับ จริง
On the way
เอ้ย
เตรียมเตรียมรอ
on the way
เตรียมอยู่เตรียม
ทุกคน
ส
อยู่
กดบัตร
storytelling มียังไงฮะแฟนมี
มัน
ความอบอวลเอ้ยความอบอวลแบบ
อบอวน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 ขอโทษนะเช้าอยู่ลิ้นยังไม่ตื่น
ลุกเลย อบอวลของของเจลบอย
อบอวน
โอ้ยกลัวจังเลยนะ
เออ
อ่ะมันอบอวลยังไงลูก
ก็มวลของ GELBOYS นะครับ เราจะยกมาในแฟนมีตครับแบบ
อืม
อ่า
ให้คนหายคิดถึงมากกว่าบรรยากาศของ
เออใช่
GELBOYS ตั้งแต่ซีรีส์ on จบไปอะไรเงี้ยเหมือนมันก็เริ่มซาซาลงเลยก็เลยอยากจะเหมือนยก GELBOYS กลับขึ้นมาใหม่ให้ทุกคนที่มาแฟนมีตเราได้เจออะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าเพลงก็ต้องเป็นแนว ลุคเหมือนเราในซีรีส์เลย
โอ้โหเกิน
คิดคิด
เกิน
เออ
ว่าเกินนะคือคือคือเพลงของพวกเราเองเนี่ยได้ฟังอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่ามีเพลงอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่จะแบบ
เกินมาก
ได้ฟังแน่ๆครับในในในแฟนมีตครั้งนี้อะไรเงี้ย
หวือหวาไหมเลออน
หวือหวาเอ่อตอนนี้เหรอครับก็
เออ มีความหวือหวาไหม
เออ
รู้สึกไม่กล้าตอบอะไรเท่าไหร่
ทำไมโกโดนปรับเหรอ
กลัวโดนปรับเหรอ
กูลำบากครับ
ไม่ได้
เอ่อ ก็เอาเป็นว่าคอนเซปต์หลักของแฟนมีตเราคือ close fan meeting ซึ่งความ
อ่า
close fan คือทั้งมาจาก close friend ที่เป็นวงเขียวใน ไอ จี กับผสมกับความ close fan ที่เป็นแฟน
อ่า
คืออยากให้แฟนคลับที่มาแฟนมีตของเรารู้สึกถึงความเป็นแฟนที่แบบว่า
ใกล้ชิดขึ้นอืม
ได้เจอเราในมุมที่แบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนกับคนนี้อะไรเงี้ย ก็เป็นความใกล้ชิด ซึ่งก็คือคอนเซปต์หลัก ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากให้วันนั้นมันออกมาดีที่สุดเลย
พี่ไป พี่ไปจามิจะมาไหม
ไอ้นะครับ
กามิจะมาไหมฮะ
คือเอาจริงคืออาโชว์นี้ก็จะมีความแบบดึงความเป็น GELBOYS ออกมาเยอะ แล้วก็จะมีความเป็นพวกเราทุกคนเข้าไปผสมด้วย ก็จะมีความเป็นตัวเองเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีมิติใหม่ๆของพวกเราหรือมุมบางมุมที่ไม่เคยได้เห็นมาโชว์ให้ดูอยู่แล้ว
ไม่แล้วคุณจะเต้นวันมามากไหม
เออ
วันมามาก
ผมผมเต้นมาเยอะแล้วผมเต้นมาเยอะมาก
โอเค
แต่ผมอาจจะเต้นเพลงอื่น
เออ
ต้องรอดู
ในคอนเสิร์ตก็คือต้องเป็นสีสันแสบๆเลยไหมคะอยากให้เห็น
อ่า
แต่งตัวอะไรยังไง
ความจริงอ่ะคอนเซ็ปต์ของ Close Fan มันเหมือน Close Friend ที่เป็นวงเขียวใช่ไหมแต่วงเขียวมันห่างเหินไป เราก็เลยเป็นวงชมพู Close Fan
อืม
ฉะนั้นคอนเซ็ปต์ก็จะเหมือนแบบสมมติชอบโฟร์มดก็แต่งตัวเป็นเชียง
อืม
อ่าชอบบ้าบิ่นก็แต่งตัวเป็นบัว
อืม
ถ้าชอบใครก็แต่งตัวอีกคนหนึ่งแล้วกัน
ตามสไตล์นั้นเลย
ตามสไตล์แล้วก็ผมว่าจริงๆแล้ว GELBOYS character ของเรามันมีความแสบๆซนๆอยู่นะฮะไม่ได้แบบสนุกสนานแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนคาดหวังว่าได้เห็น performance ของพวกเราบน Gotcha Pop
ฮะ
มันจึ้ง
เป็นไง
ก็เลยอยากเห็นอีก
รี remind กันไปได้นึงกับเวที Gotcha Pop เวทีแรกของ GELBOYS กับเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ก็จริง ๆ ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเวทีใหญ่ใหญ่จริง ๆ คือหมายถึงว่าพอพวกเราขึ้นกันเป็นสี่คนใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห มีทั้งเป็นตัวทีเดินขึ้นไปแบบโอ้โหเจอทุกคนเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยมันมีเห็นถึงข้อที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เราที่สิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาปรับใช้กับแฟนมีตครั้งนี้
เลออนเป็นไงบ้างเวทีนั้น
ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าเป็น stage แรกในวงการ T-Pop ของเราที่ได้ขึ้น stage จริง ๆ ถึงแม้ว่าเอ่อผู้คนที่ไปดู Gotcha Pop สาม ปีเนี้ยไม่ได้เป็นแฟนคลับเราโดยตรง คือเขามาดูหลายวงอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้ได้โอกาสขึ้น stage ที่แบบคนจะได้เห็นเรามากขึ้น แล้วก็ได้ทดสอบเอ่อ skill ของเราแต่ละคนด้วยว่าแบบเออการ perform อะไรเงี้ยเป็นการเรียนรู้ผมรู้สึกว่าเป็นเอิ่มเป็นคลาสหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อเอาไปปรับใช้ในอนาคตอะไรเงี้ย
แต่เสียงกรี๊ดก็กระหึ่มอยู่นะเขาบอกวงต่อไปคือ GELBOYS เนี่ย
ก็มีบ้าง
ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม
ตื่นไหมมันตื่นไหมพอได้ยินเสียงกรี๊ด
ตื่นครับตื่น แต่พอลงเวทีก็คือหลับเลยใช่
อ่ะพี่เจเป็นไงบ้างพี่เจเป็นไง
ของผมเป็นความตกใจมากกว่าที่แบบ พอขึ้นตั้งแต่ run through อะไรครับ จนมาวันที่แสดงจริงก็ไม่คิดว่าเสียงมันจะกระหึ่มแล้วก็คนมันจะเยอะขนาดไหนก็เลยรู้สึกว่าวันที่ขึ้น Gotcha Pop ก็ยังมีลอกๆ หรือว่ายังมีข้อผิดพลาดอะไรเยอะ ก็รู้สึกว่าจะนำตรงนั้นมาปรับแก้ในแฟนมีตครับรู้สึกว่าเอออยากทำให้มันดีขึ้นจาก
แฟนมีตดันมาตรฐานแน่นอน
เฮ้ย
ของเรามาตรฐานของเรา
แต่ละคนก็แซวบอกว่าเพลงก็น้อยแล้วร้องกันน้อยร้องกันสั้นอีกอะไรเงี้ยบนเวที Gotcha Pop
คือมันมันยังไม่เต็ม
มันยังไม่
ยังไม่เต็มเออยังไม่เต็มอิ่ม
เต็ม แฟนมีตมันจะเต็มอิ่มไหม
เรียกว่าให้ชิมก่อน
อ๋อ
ให้ชิม ให้ชิมถ้าอร่อยติดใจก็มาดูแฟนมีต
แบบอ่อย
อิ่มไหม
โอ้โห เสิร์ฟให้จุกๆเลย
กดอย่างนี้กดบัตร
เออ
อ่ากดบัตรวันที่ สาม มิถุนายนนี้ครับผมก็ไม่กี่วันนี้แล้ว
ฮะ
ตอน สิบ โมงครับผมที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับ แล้วก็ allticket dot com ครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนครับผม
หลายๆ
ห้าโมง
อยากได้คำอวยพรด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกดบัตร
เออเดี๋ยวไม่ได้กดบัตรไม่ได้แต่
เดี๋ยวนี้เขามีแบบมนต์นะ
ก็มีมนต์บอกมนต์ให้แฟนคลับเดี๋ยว
ก็มนต์เจนซีเลออนเลออนไหมเลออนเลออนนะมนต์เจนซีมนต์เจนซี
ใส่มูอันนี้เหอะ
สายมูพี่เจสายมูเหรอ
เมื่อวานพี่นิวเล่นไปแล้วอีกรอบ
โอ้ย
แล้วลืมด้วยเมื่อวานหลับเลยไม่ได้อะไร อ่ะทุกคนพนมมือ
ว่าตาม
ว่าตามมาโอม
โอ้
เพียง
เพีย
น้อยๆแต่มาก
น้อยๆแต่มาสาธุ
เออขอให้กดได้นะ
ขอให้กดได้นะครับทุกคน
อย่าลืมเที่ยงกันนะครับ
อ้าว
อีกหนึ่งโปรเจกต์แอบแว่วๆมาว่าจะมีซีรีส์
ฮะ
ซีซั่นที่สอง
ใช่ครับ
ฝากบอกให้แฟนๆได้แบบเออตั้งใจรอหน่อย
ใช่แหละ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่คือจริงๆก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะมีซีซั่นสองอะไรเงี้ยแล้วก็พวกสเกลเอ่อตารางงานหรืออะไรเงี้ยก็สามารถดูได้ที่ Rookie World ครับ ไอ จี อะไรเงี้ยว่าจริงๆมีอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็คิดว่าน่าจะปลายปีหน้า เอ้ยไม่ใช่ปลายปีหน้า คิดว่าปีหน้า
ปีหน้าต้นปีหน้าต้นปีหน้า
น่าจะได้รับชมกันนะครับซีซั่นสองอะไรเงี้ย
รู้สึกไงบ้างพอกระแสมันดีมากๆมันเลยทำให้แบบส่งต่อในซีซั่นที่สอง
อื้อหือ
ดีใจทุกคนเลยครับเราเราก็ทำเต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบอยู่แล้ว แต่พอทุกคนแบบชอบมากๆ แล้วก็แบบซีซั่นสองเกิดขึ้นเราก็ยิ่งแบบ happy แล้วก็อยากตั้งใจทำให้มากขึ้นมากขึ้นไปอีกครับก็คือเราเต็มที่แน่นอนครับผมแล้วก็อย่างที่นิวบอกไปคือผลงานบอสคุโนไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ใช่
ถ้าผิดหวังก็
คุณบอสกูโนครับ เหมือนเดิมครับ ก็เอาชื่อพี่บอสเป็นประกัน
มีมีแผนไหมคะ
อะไรนะครับ
มีแผนไหมว่าจะ
ปีหน้าครับคิดว่าปีหน้า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็รถทัวร์ไปจอดบ้านพี่บอลเนอะ
ใช่ครับ
เออยังมาจอดบ้านพวกเรา
ใช่ครับอ่าพวกผมไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่บอส
แต่ก็มีตัวละครอื่นๆเข้ามาร่วมแจมเพิ่มขึ้นด้วยนะ
อะไร เอ่อ
เลออน
มีสิ่ง
เลออน
อยากพูด
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเลยครับ
อ่ะเลออนนะเลออน
ไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบ
อ่ะตีว่าไงตี
เออไม่รู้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 
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
เออ
แต่รับรองว่าฟินแน่นอน
เป็นไหม
คือผมว่าซีซั่นแรกเราเราทำร้ายคนไปเยอะแล้วกัน
เออ
ใจคนไปเยอะรอบนี้ก็ต้อง
อยากมาหวานบ้าง อยากแสดงความแบบ
หวานหวาน
อบอุ่น ใช่
แต่แต่ก็บอสคุโนครับ
ก็อะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งแน่นอนใจอะ
ยังใส่สีสันความเป็นวัยรุ่นอยู่ไว้ไหมคะ
แน่นอนอะแน่นอนก็ยังยังคือผมก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องคงคอนเซปต์ความเป็น GELBOYS ไว้อยู่แหละแต่ว่าเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหนอยากเล่าในคอนเซปต์อะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตาม
คนคาดหวังเพลงประกอบซีรีส์ค่ะ มันจะมีอีกหลายเวอร์ชันไหมคะ
เออมัน
ลองลองมาฟังในแฟนมีตก่อนก็ได้ครับ
<laughs>
อ่า
โอ้ย
เออ
มันมีจะมีกี่เวอร์ชัน
เออ เออ
ก็ถ้าชอบเวอร์ชันไหนก็ลองบอกเผื่อจะได้ฟังต่อก็ต้องมาดูกันนะฮะ
เราเราสืบได้ทุกเวอร์ชัน
ได้ทุกเวอร์ชันนะจริงๆชอบเวอร์ชันไหนได้หมดเลยฮะฮะ
แน่แน่ใจนะ แน่ใจนะ
ได้ครับชอบแบบว่ามันเกี่ยวว่าเออชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าชอบแบบไหน ก็แบบนั้น
Original Speed Up อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จะ speed up จะล็อกจะสดจะได้หมดเลยเออ
เราเราดีใจไหมที่แบบมันมันกระแสยังคงมาอย่างต่อเนื่องแรงอย่างต่อเนื่องกับเพลง
ก็ดี
เลิกกัก
ดีใจครับผมเพราะผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำมันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆที่ที่ชื่นชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเรามีหน้าที่ในการในการทำผลงานให้มันดีอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานมันจะดังหรือมันจะไปทิศทางไหนก็ก็ต้องให้ผลงานมันมันไปของมันอะไรเงี้ยอืม
ยอดวิวพุ่งไหมตอนนี้ยอดยอดวิวพุ่งเลยไหม
ก็ก็พุ่งครับก็พุ่งขึ้นจากเดิมครับ ก็น่าตอนนี้ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะ สามเอ็ม แล้วมั้งครับใน
สามล้าน
สามล้านใน ใน YouTube
ใช่
ครับ
แฟนๆเขาก็ไม่ลืมที่จะไปฟังเวอร์ชัน
อะไรฮะ
แฟน cover
<laughs> ครับ
เรา cover
ผม cover
เออสรุปใคร cover ใคร
อ่ะอันนี้คือของ
เออตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว <laughs> พอพอพี่พี่ชมผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ต้องไปเช็คในแผ่นเสียงแล้ว
อ่าว่าเวอร์ชัน
ใช่เออ
original อยู่ตรงไหน
อาใช่ก็
อ่า
ชอบเวอร์ชันไหนฟังเวอร์ชันนั้นครับทุกคน
ตรงนั้นเลยเออ โอเคขอบคุณครับ